เดี๋ยวเรามาดูนะครับนาฬิกานะครับ มันเป็นนาฬิกาซ่อนกล้องนะครับ ตัวนี้ที่เห็นไหมครับ369มันเป็นพวกอินฟราเรดนะครับ อันนี้จะเป็นนาฬิกานะครับ อันนี้คือแกะฝาหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ นี่อันนี้คือช่องใส่ SD card นะครับ เปิดปิดนะครับ ปุ่ม reset ตัวชาร์จ USB นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นกล้องนี้ เดี๋ยวผมเปิดเป็นในนี้ให้ดูนิดนึง นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นกล้องนาฬิกานะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ แล้วก็ ในกล่องนะครับเขาก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มืออะไรเงี้ยครับ นะคู่มือนะครับ มีสายชาร์จนะครับ มีเข็มจิ้มรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ มีไมโคร USB 2.0 มีแผ่นนะครับ ลงไดร์นะครับ น่าจะเป็นลงไดร์นะครับ อันนี้คือกล่องของเขา นะครับ แล้วก็เห็นก็ว่าจะใช้พวก iPhone Android iPad คอมพิวเตอร์ได้นะครับ นี่นะครับ ครับ อันนี้คือกล่องเขานะครับ รูปร่างหน้าตา นะครับ แล้วก็จะมี การ์ดนะครับ ขอบคุณอะไรพวกนี้ที่สนับสนุนสินค้าอะไรเงี้ย นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ